สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .4 ของครูทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้า 95 ได้เลยนะคะ หน้า 95 นะคะ ชนิดของ มุมของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนักเรียนลองสังเกต ดูนะคะ มุม มันจะเป็นมุมที่กลาง 90 องศา ถูกไหมคะ มุมที่กลาง 90 องศา เรียนมาแล้วเนาะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องการวัดมุมแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูซิว่า มุมทุกมุมมันเป็นยังไง มันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากเลยไม่เชื่อลองเอาหยิบกระดาษที่พับเป็นมุมฉากแล้วมาวัดมุมของรูปสี่เหลี่ยมได้นะคะ ก็จะได้ทุกมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะคะ เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ตัวอย่างที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันก็จะมีรูป ปกของหนังสือ เห็นไหมปกของหนังสือจะมี มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก แล้วก็ธนบัตรไม่ว่าจะเป็นธนบัตร 20 50 ธนบัตร 100 ธนบัตร 500 ธนบัตร 1,000 นะคะ ทุกฉบับจะมีมุมเป็นมุมฉากนะคะ แล้วก็ไม้บรรทัดของเราถ้าไม่หักก่อนนะคะ มันก็จะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากค่ะ ทีนี้มาดูข้างล่างนะคะ วัดมุมทุกมุมของรูปแล้ว แล้วให้ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่แสดงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ นักเรียนจะใช้ไม้ครึ่งวงกลมของนักเรียนวัด หรือจะเป็น กระดาษที่พับมุมเป็นมุมฉากก็ได้นะคะ วัดนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเรียนเรื่องการวัดมุมไปแล้วนะ รูปแรก วัดปุ๊บ ภาพที่1เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ถ้าเป็นก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ถ้าไม่เป็นก็ไม่ต้องใส่นะคะ ต้อง มุมที่แสดงรูปที่แสดงเป็นมุมฉากนะ ข้อ2เป็นไหมคะ ไม่เป็นไม่ต้องใส่ 3เป็นไหมไม่เป็น ข้อ4เป็นนะคะ สังเกตด้วยตาเปล่า ก็พอจะมองออกอยู่เนาะ ถัดมาที่หน้า190ขอโทษหน้า96ไม่ใช่หน้า100นะ หน้า96เขาบอกว่าให้ขีดเครื่องหมายถูกหน้าอักษรกอไก่ขอไข่หรือคอควายที่แสดงรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ข้อ1ขอไข่เป็นรูปที่เป็นมุมฉาก ข้อ2ขอควายเนาะ ข้อ3กอไก่ ส่วนข้อ4คือขอไข่โหง่ายมากเลยไม่ยาก ข้อ3ขีดเส้นทับส่วนของรูปที่มองเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยม มุมฉากข้อละ1รูปหยิบไม้บรรทัดขึ้นมานะคะ นักเรียนมองเห็นตรงไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนก็ขีดทับนะคะครูรูปแรก คอมพิวเตอร์แอร์ใช่ไหม เนี่ยเอาไม้บรรทัดนะของครูไม่มีมันก็เลยเบี้ยวเป็นอะไรเลยเนี่ยเอาใหม่ หาไม้บรรทัดขีดให้มันเป็น สี่เหลี่ยมมุมฉาก เสร็จถึงรูป ภาพที่2ครูเห็นตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากครูเอาแค่นี้ก็ได้ นะคะ หรือจะเอาเต็มยาวนี่เลยก็ได้นะคะ ภาพ3ครูเอาตรงนี้ หรือนักเรียนจะเอาข้างล่างตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่ไม่เหมือนครูก็ได้นะคะ เสร็จแล้วถัดมามาดูชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มันมี2ชนิดแตกต่างกันดังนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ มี4ด้านก็ยาวเท่ากันหมด4ด้านนะคะ ต่อไปรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านตรงข้าม จะมีความยาวเท่ากันนะคะ มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเหมือนกัน แต่ว่าด้านตรงข้ามจะ ยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันจะไม่เท่ากัน เห็นไหมด้านตรงข้ามเท่ากัน ตรงข้ามเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันด้านนี้กับด้านนี้ไม่เท่ากันนะคะ ด้านที่ยาวเราเรียกว่าด้านยาว ส่วนด้านที่สั้นกว่าเราจะเรียกว่าด้านกว้างนะคะ ด้านกว้างมาดู เติมคำตอบ รูปที่1รูปสี่เหลี่ยมรูปที่1มีความยาวด้านละจุดๆเซนติเมตรนักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัด ครูกะด้วยสายตาของครูแล้วน่าจะ2เซนติเมตรแต่นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดนะ อาจจะไม่ได้เท่า2ก็ได้อาจจะเป็น3ก็ได้นะคะ ลองวัดดูก่อน มีมุมเป็นมุมฉากกี่มุม4มุม รูปสี่เหลี่ยมรูปที่1เป็นรูปสี่เหลี่ยม ถ้าด้านเท่ากันทุกด้าน มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมจัตุรัส จัตุรัสนะคะ ถัดมาข้อ2ด้านยาวมีความยาวกี่เซน ด้านยาวคือด้านที่ยาวที่สุดด้านนี้ วัด น่าจะสักประมาณ3ด้านกว้าง น่าจะ2ได้นะคะ มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มีทั้งหมด4มุมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปที่2นี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง เนื่องจาก ด้านตรงข้ามมันยาวเท่ากัน นักเรียนลองวัดของครูไม่มีไม้บรรทัดวัดให้ดูนะคะ แต่ครูวัดมาแล้วข้างนอก ก็จะประมาณนี้นะคะ ถัดมา ข้อ3นักเรียนทำเอง ข้อ4ทำเองครูไม่วัดให้แล้ว ส่วนข้อ2ใหญ่ รูปส่วนของสิ่งของต่อไปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเอาไปเติมนะคะ ภาพแรก เป็นผืนผ้าหรือเป็นจัตุรัส นะคะ เส้นสีม่วงๆที่เขาขีดมาให้เรา นักเรียนไปเติมนะคะ เติมเอง ถัดมาไปที่หน้า101นะคะ หน้า101จะเป็นการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ มันก็ไม่ยาก นะคะ นักเรียนลองศึกษาดู เราจะข้ามไปเลยไปที่ความยาวรอบ รูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะตอนนี้นักเรียนมีหนังสืออยู่ในมือนะคะ นักเรียนลองใช้นิ้ววนไปตามขอบของหนังสือเล่มนี้จนครบ นะคะวนดู พอวนไปปุ๊บ ไอสิ่งที่นักเรียนวนอยู่รอบๆตอนนี้เขาเรียกว่าความยาว นะคะ ความยาวของทั้งหมด4ด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือความยาวรอบรูปนั่นเองนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ก็คือหาได้จากยังไง รูปที่1ด้านยาว ยาวด้านละ3ถูกไหมด้านกว้างกว้างด้านละ2นะคะ หาความยาวรอบรูปก็คือเอา3บวก2บวก3บวก2ซึ่งเท่ากับ10นะคะ ก็คือเอาตัวเลขที่ความยาวของแต่ละด้านมาบวกกันนั่นเองนะคะ ผ่านไปเลยนะ ถัดมามาดูหน้าที่104หน้า104ก็เหมือนกันนะคะ แต่เป็นการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็คือบวกกันรอบ ให้ครบทุกด้านเหมือนเดิมนะคะ ถัดไปเลยไปที่หน้า105หน้า105ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากข้อที่1นะคะ ด้านกว้างกว้าง2ถูกไหมด้านตรงข้ามยาวเท่ากันก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น2เซนติเมตรเท่ากัน5ตรงนี้ก็ต้องเป็น5เซนติเมตรเท่ากัน ซึ่ง5บวก2บวก5บวก2มันได้เท่ากับ14เซนติเมตร อีกข้อหนึ่งตัวอย่าง3ให้มาด้านเดียวแต่ด้านทุกด้านมันมีความยาวทำไมกัน มันเท่ากันเพราะฉะนั้น3บวก3บวก3บวก3ได้12เซนติเมตร ไม่ยากนะคะส่วนข้อ2ให้นักเรียนวัดเองนะคะวัดเอง ว่าด้านแต่ละด้านยาวเท่าไหร่แล้วก็ให้หาความยาวรอบรูป นะคะข้อแรกตัวอย่างครูวัดมาแล้วตรงนี้ได้2ตรงนี้ก็ได้2ตรงนี้ก็ได้2ได้2เซนติเมตรนะคะ มีหน่วยเป็นเซนติเมตรหมดเลยทุกข้อนะคะรวมแล้วก็คือ8เซนติเมตร ข้ออื่นนักเรียนทำเองนะคะไม่ยาก ถัดไปไปที่หน้า106หน้า106ให้หาความยาวรอบรูปนะคะซึ่งเขาก็จะวัดมาให้นักเรียนแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนหาความยาวรอบรูปให้ครูด้วยนะคะ บางด้าน เขาไม่ได้บอกความยาวมา บางด้านเขาไม่ได้บอกความยาวมา ให้นักเรียนหาเอง หายังไงไม่ได้ใช้จากการวัดเอาไม้บรรทัดวัดนะ ส่วนเนี่ยดูอย่างข้อ 2 30เซนติเมตรด้านนี้ นักเรียนจะใช้ไม้บรรทัดวัดด้านนี้มันก็ไม่ได้ 30 นะคะ มันคือสี่เหลี่ยมรูปอะไร รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งด้านทุกด้านมันยาวเท่ากัน เพราะฉะนั้นด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ก็คือ 30เซนติเมตรนะคะ ส่วนข้อ 4 ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะคะ นักเรียนก็บวกให้มันถูก ข้อ 3เขาไม่ได้บอกความยาวด้านนี้มา แต่ตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงประมาณเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย มันคือ 2 ตรงนี้อีก 1 มันจะกลายเป็น 3 เมตรทันที ตรงนี้ 3 นะคะลองหาดู ข้อนี้ก็เหมือนกัน ข้อนี้ก็เหมือนกัน ลองหาความยาวส่วนที่เหลือนะคะ เนี่ยที่ครู question mark ไว้เนี่ย ลองหาดูนะคะ เนี่ย ไม่ยากนักเรียนนะคะ ลองทำดูนะคะ เรามองตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เอาไม้บรรทัดขีดมาเลยปุ๊บ ตรงนี้6แล้ว เพราะมันเท่ากันตรงข้าม ตรงนี้ก็อีก 6 เห็นไหม ส่วนตรงนี้มันไปแล้ว 12 ตรงนี้มันไปแล้ว 12 ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะครบ 30 ก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะครูฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลองคิดดูนะคะ ไม่ยาก